มาดูเรื่องราวเกษตรกรกันบ้างค่ะพี่ไหมคะช่วงก่อนหน้านี้ค่ะฝนทิ้งช่วงอากาศร้อนจัดนะคะ
ค่ะ แรงมาก
นับเป็นเรื่องที่สร้างความหนักอกหนักใจแล้วก็ลำบากใจให้กับพี่น้องเกษตรกร แต่จะพาไปดูที่อำเภอปะเหลียนจังหวัดตรังค่ะ เกษตรกรในวัย 45 ปีนะคะ พาสวนทุเรียนฝ่าวิกฤตภัยแล้งนะคะ ซึ่งเป็นสวนทุเรียนอินทรีย์จำนวน 150 ต้นค่ะ ได้รับผลผลิตไม่ต่ำกว่า 7-8 ตัน ในขณะที่สวนทุเรียนรายอื่นพากันยืนต้นตายนะคะ มาฟังเคล็ดลับของท่านเกษตรกรท่านนี้กันค่ะ นายวสันต์สุขสุวรรณค่ะ เป็นเกษตรกรจังหวัดตรัง พร้อมเจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรจังหวัดและเกษตรกรผู้ปลูกทุเรียนในตำบลทุ่งยาวอำเภอปะเหลียนจังหวัดตรัง ไปชมสวนทุเรียนอินทรีย์ต้นแบบของนายจรูญสมจริง อายุ 45 ปี ที่หมู่ที่ 3 ตำบลทุ่งยาว หลังประสบความสำเร็จในการล้มสวนยางพาราบนเนื้อที่ 5 ไร่ หันมาปลูกทุเรียนจำนวน 150 ต้น โดยเป็นทุเรียนหมอนทองจำนวน 120 ต้น อีก 30 ต้นเป็นทุเรียนหลงลับแล หลินลับแล ชะนีไข่และพันธุ์อื่นๆค่ะ
ค่ะ โดยในปีนี้นะคะให้ผลผลิตมาเป็นปีที่ 3 แล้ว ซึ่งประสบการณ์ 2 ปีที่ผ่านมาทำให้เกษตรกรได้เรียนรู้วิธีการที่จะเอาชนะปัญหาภัยแล้งมาได้ วิธีแรกก็บอกว่าคือการไม่ปลูกพืชชนิดอื่นแซมในสวนทุเรียน เพราะว่าจะไปแย่งน้ำและแย่งอาหารในช่วงหน้าแล้ง
ค่ะ
ส่วนวิธีการที่ 2 คือการหาแหล่งน้ำดิบที่ใกล้บริเวณนั้นมากที่สุด โดยการขุดสระให้มีความลึกเพียงพอต่อการใช้น้ำในช่วงหน้าแล้ง แล้วก็หมั่นใส่ปุ๋ยทางใบเพื่อเสริมแร่ธาตุอาหาร ซึ่งน้ำคือหัวใจสำคัญในการดูแลสวนทุเรียนทำให้ผลผลิตทยอยออกมาหลายรุ่นค่ะ
ค่ะ โดยคุณพี่จรูญสมจริงนะคะ เกษตรกรต้นแบบผู้ปลูกทุเรียนผ่าไฟแล้งคนนี้นะคะ ออกมาบอกว่าตัวเองเนี่ยปลูกทุเรียนจำนวน 5 ไร่ 150 ต้นอย่างที่บอกไป หมอนทอง 120 ต้น 30 ต้นเป็นทุเรียนชนิดอื่นๆ ปีที่แล้วก็ประสบภัยแล้งแต่อยู่ได้บางส่วนนะคะ ประมาณ 1-2 ตัน แต่ปีนี้คิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไร จะมีปัญหาอยู่อย่างหนึ่งก็ช่วงที่เป็นภัยแล้ง ซึ่งเรื่องของน้ำเป็นปัจจัยหลักค่ะ ตัวเองก็ฝ่าวิกฤตมาได้ พออยู่ได้นะคะ ปีนี้ต้องบอกว่าผลผลิตอยู่ที่ประมาณ 7-8 ตัน ปีที่แล้วมีลงมารับซื้อกิโลกรัมละ 120 บาท ปีนี้คาดว่าราคาน่าจะดีกว่าปีที่แล้วค่ะ
ใช่ค่ะ
ตรงนี้เป็นเนื้อที่5 ไร่ 5 ไร่150 ต้น เมื่อปีที่แล้วก็ ประสบภัยนะ ประสบภัย แต่ก็ได้อยู่ ได้บางส่วน ได้ประมาณสักตัน2 ตันเนี่ย แต่ปีนี้คิดว่าจะไม่มีปัญหาอะไร คิดว่า มันมีปัญหาอยู่ช่วงหนึ่งก็ตอนที่เล้งเนี่ย ก็เล้งหนักปีนี้เรื่องน้ำเนี่ยเป็นปัจจัยหลัก ก็ผ่าวิกฤตมาได้
เคล็ดลับสำคัญคือเรื่องของน้ำนะคะสำหรับสวนทุเรียนห้ามขาดโดยเด็ดขาดค่ะ
ใช่แล้วค่ะ นั่นแหละพี่เขาบอกว่าวิธีแรกก็คือไม่ปลูกพืชอื่นแซมสวนทุเรียนเพราะว่าจะไปแย่งน้ำ
ใช่ค่ะ
วิธีที่2ก็คือหาแหล่งน้ำที่อยู่ใกล้มากที่สุดหรือว่าเป็นการขุดสระเพื่อที่จะ เก็บรักษาน้ำไว้ใช้ได้นานค่ะ